ทีมกับไดโนเสาร์กับชุดกันฝน ชุดน้องอูฐมาใหม่เฮ้ยทุกคนมีชุดอูฐด้วยขี่อูฐโคตรเท่เลยว่ะ กิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 18 สิงหานะครับ มาประมาณ 8 วันนะครับ ทุกคนมาเราจะมาทำการสุ่มชุดน้องอูฐเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยชุดน้องอูฐโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับ ทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะครับ มีชุดอูฐด้วย อุ้ยแป๊บหนึ่งผมลืมเปิดเสียง นี่นะครับ ชุดน้องอูฐโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะดูดิ โอ้โหเฟี้ยวจัดขี่อูฐด้วยแล้วก็ชุดเสื้อกันฝนด้วยนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีเลยเพราะ ID ผมมันเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ทุกคนผมจะเหมาหมดตู้เลยละกันเอาอันนี้ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ย โหแม่งอย่างเฟี้ยวเลยมาทุกคน1เพชรก็เอ้ยไม่ใช่ดิ1ครั้งก็15เพชรนะครับ5ครั้งบวกอีก1ครั้งก็75เพชรนะครับ ทุกคนมาเราจะมาทำการสุ่มชุดน้องอูฐกันเลยนะครับ แล้วก็ชุดไดโนนะครับ ทุกคนมา ไปเลย ทุกคนหมดเท่าไหร่ก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยไป1ครั้ง5ครั้งแรก75เพชรเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 14,300 เพชรนะครับมาเราจะหมดกันไปกี่เพชรนะครับไป โอ้โหได้โทเค็น2อันเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันแลกกี่โทเค็นวะ อันนี้ก็แลก70โทเค็นนะครับทุกคน อันนี้ก็50อันนี้ก็60นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็แค่เสื้อก็35เพชรนะครับ35โทเค็นมาเราจะทำการเหมาหมดเลย ไป 14,300เฮ้ยได้3โทเค็นวะ เราจะเอาชุด อูฐก่อนนะครับว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่นะครับทุกคน3โทเค็น หลักๆก็ออกแต่แบบ3โทเค็นเฮ้ยอันนี้ได้กี่โทเค็นเนี่ย5 6 7โอ้โหได้7โทเค็นเลยอะ รอบเมื่อกี้แบบดวงดีจัด นะครับทุกคน โอ้โหรอบนี้ได้กี่โทเค็น6 7 8โอ้โหรอบนี้ได้8โทเค็นนะครับ ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ยาวๆไป ยาวๆไป เฮ้ย เอาดีหมดไปประมาณ 1,000 เพชรได้นะครับ1,000 เพชรได้60โทเค็นเฮ้ยผมว่าหมดไม่เยอะนะผมหมดไปประมาณ 1,000 เพชรได้60เลย ถ้าจะแลกชุดอูฐก็70โทเค็นนะครับประมาณ 1,300 อ่ะ 1,300 ได้ชุดเลยอ่ะคนดู ใช่ไหม นี่ไง หมดไปประมาณ 1,300 นะครับตอนนั้นผมมีเพชรอยู่14,300 นะครับตอนนี้ 13,000 นะครับผมหมดไปได้80โทเค็นนะก็แลกชุดอูฐไปเลยหมดไป 1,300 นะครับชุดอูฐนะคนดู น่าจะถูกสุดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็จะเอาชุดอันนี้ด้วยนะครับเสื้อกันฝนแล้วก็ชุดนี้ แล้วก็นี่นะครับไม้เบส ประมาณนี้ไป หลังจากนี้เราก็สุ่มแบบคนรวยไปเลย สุ่มแบบคนรวย สุ่มแบบคนรวย เท่าไหร่ละโอ้โห38อีกยาว หนทางอีกยาวไกล หนทางอีกยาวไกลครับคนดู หนทางอีกยาวไกล ตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ 2,300 เพชรนะครับผมก็ได้ชุด เสื้อกันฝนมาอีกตัวนะครับ60โทเค็นนะ 2,300 ได้2ชุดเลยว่ะ ไปกันต่อเลยอีก50แล้วก็อีก45นะครับ กล่องศพไม่ค่อยเท่ว่ะ ไปอีก95โทเค็น ไม่ออกเลยอะ72ละทุกคน83 93อีก2อัน เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมนี้ก็หมดไปประมาณ 3,000 นะครับทุกคน 3,300 เพชรนะครับเนี่ยเห็นไหม หมดไป 3,300 นะครับเราก็ได้มา2ชุดกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่ใช่2ชุดดิ หมดตู้เลยแบบเหมาหมดตู้เลยทุกคนดูดิ เหมาตู้เลย ไปแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผมจะใส่แบบชุดอูฐลงไปในเกมแล้วก็ลุยด้วยนะครับทุกคนไหนล่ะชุดอูฐผมอะ ชุดอูฐหายเอ้ยนี่ไงชุดอูฐ เอ้าทำไมใส่ไม่ได้ ต้องถอดเสื้อตัวนี้ก่อนเหรออ๋อต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ยังไง ชุดอูฐอย่างจ้าบชุดอูฐอย่างจ้าบอ่ะนอน แต่ไม่ใส่รองเท้าจะดีกว่าหรือเปล่าโอ้แต่ใส่เต็มชุดนี่แหละอันนี้ก็คือชุดอูฐนะ
I'm the leader of the pack.
ครับ คนดูขี่อูฐนะครับประมาณนี้นะครับไปเราเจอกันในเกมเลย
It's as real as it feels.
โอเคครับทุกคน แล้วก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับชุดอูฐนะครับที่สุ่มมานะ
I've been tricked before.
<laughs> คนดูขี่อูฐมาไล่ยิงคนอะโคตรเอาเลยเกมนี้มาดูกันยิงกี่คิว ฟาร์มชิวๆ โอ้ย มีคนด้วยในวงฟ้า เกมนี้ผมโดดลงฟ้านะครับทุกคนได้ XM8 แล้วก็โทก้อนด้วยนะครับผม เฮ้ยน้องสาว น้องสาวโอ้ยมีเกาะไหมเนี่ย เข้าเนื้อล้วนๆทุกคนโอ้โห เดี๋ยวผมเล่นเป็นทางด้านสกาดีกว่าวะปืน เฮ้ยมันเห็นคนนะครับซ้ายมือนะครับทุกคน เห็นแวบๆพี่ชาย วิ่งไปไหนจ๊ะมานี่มา เร็วอยู่ตรงไหนหายไปไหนแล้วเอ้ยชักปืนอยู่นี่ น่าจะอยู่ด้านล่างนี้หรือเปล่านะครับทุกคน เลี้ยวซ้าย เอ้ยอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนนี้ทุกคนได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะ ผมได้ยินเสียงนะ พ่อหนุ่มกล้ามทอง ดาวไปดิ นี่ไงจัดไปเบาๆ2คิวฟาร์มอิ่มๆเลย เอาแล้วครับแล้วด้านหน้าผมมีอีกตัวนะครับทุกคน2ตัวด้วยซ้ายมือก็มีเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยว เป็นระยะห่างก่อนเดี๋ยวโดนยิง มาดิดาวไปดิ ไหวป่ะไหวป่ะ3คิวแล้วอ่ะทุกคนแล้วคนก็เหลืออีก31คนนะครับผมน่าจะที่หนึ่งอยู่มั้งเกมเนี้ย ชิวๆที่นิวยอร์ก3คิวป่ะ เอ้ยมีคน ไอ้น้อง ฟาร์มอะไรอยู่ตรงนี้หาเอ็งมาฟาร์มอะไร เอ็งมาฟาร์มอะไรตรงนี้อันนี้มันถิ่นของพี่โอ้โหมียาด้วย ยาโคตรเยอะเลยผมเอากระเป๋ามาด้วยนะเก็บของได้เยอะจัดเลยอะกระสุน300ศูนย์ลูกซอง99นัด ขออัพปืนก่อนนะครับทุกคน มาเวล3แล้วนี่ก็คือชุดอูฐนะครับทุกคนดูดิขี่อูฐไล่ยิงอ่ะโคตรเท่เลยเหมือนชุดไดโนเลยเนาะเนี่ยแต่มันเป็นอูฐนะครับเวอร์ชั่นใหม่ขี่อูฐ เวอร์ชันใหม่เฮ้ยมีคนยืน นี่ไงดาวไปดีเหลืองเตอะ ขออนุญาตซ้ำขออนุญาตซ้ำไม่ดีเหลืองเตอะเหลืองเตอะ ทำไปก่อนเลยนะฮะทุกคน โอ้ยจะมาลำคาตานะอะไรตรงนี้น้องใจเย็น เฮ้ย มาแต่ไหนไอ้นี่เอ้ยเพื่อนเขาเปล่าโอ้เจ็บมากเจ็บมากโดนไคลอสก่อแตกเลยมั้งน่ะเมื่อกี้ เราต้องรีบซ้ำแล้วนะครับผมนี่ไอ้คนลงต้องรีบซ้ำนะครับยัดเลยโทก้อนยัดเลยจังหวะนี้โทก้อนยัดเลยโทก้อนยัดเลยดาวไปดี คิวที่6มาแล้วว่ะโอ้โหโคตรตึงขี่อุดแล้วแบบโคตรตึงเลย วัยรุ่นบ่อน้ำมัน ตึงจัด ถูเข้าไป จะได้ใครรอดเร็วๆ เหมือนจะมีตัวหน้าผมนะครับทุกคนจังหวะนี้ มาดิไอ้น้อง โอ้ยไม่โดนหัวไอ้วอลไปก่อนเว้นระยะก่อนเข้าใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโดน ดาวไปหนึ่ง ไอ้นี่เจ็บขอซ้ำได้ไหม ตัดออกไปหนึ่งตัวเจ็ดชิวแล้ว ชาร์จแม่งเลยไอ้ตัวนี้เจ็บมาก ติดโคโน่โอ้โหยิงไม่โดนเดี๋ยวโคโน่ก่อน มาดิมาดิ มาดิดาวอีกหนึ่ง ไหวป่ะ อุ้ย ใจเย็นก่อนพี่ จังหวะนี้ครับ อุ้ยไอ้นนท์ลกจัด ไอ้นนท์ลกจัด ลกจัดลกจ๋า มาดิซ้ำไปอีกดิ ใครไหวแบบนี้8 คิว ไอตัวนั้นตายยังวะ หรือมันชุบตัวเองได้ปะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน นี่ไงชุบตัวเองไม่ได้ดิเอ้ยรถมาอีก เจาะเลยแบบนี้เจาะเลยแบบนี้เจาะเลย แบบนี้ดาวไปอีกหนึ่งดี ซ้ำไปก่อนเลย10 คิวแล้วนะครับทุกคนครับ โอ้ยมาเหนือ ผมมาเหนือเขาจะเหลืออะไร ไปลุยกันต่อนะครับ วงชุบมีคน วงชุบมีคนวงชุบมีคนดาวไปอีกหนึ่งนะครับซ้ำ11 คิวแล้วว่ะ เหนือจาดผมมาเหนือคุณดูว่าผมจะที่หนึ่งไหมเนี่ยเอาดีที่หนึ่งแล้วเนี่ย มีตัวไหมเนี่ย ด้านหน้ามันเห็นตัวโดดดองๆอยู่หรือเปล่าว่าสองตัว ฝั่งตู้หรือเปล่านะเฮ้ย เดี๋ยวเอาให้ชัวร์ก่อนนะครับค่อยเปิดนะครับทุกคน ถ้าไม่ชัวร์ไม่อยากเปิดวะ นี่ไงลากหัวคมไปดิ ลากหัวคมไปดิ ลากหัวคมไปดิ นี่ไงโดนหัวเรียบร้อยดาวนะครับ ซ้ำไปก่อนเลย13 คิวแล้วทุกคน เอาจัดไอ้นนท์มันเอาจัด ใครไหวอะแบบนี้แบบนี้ใครไหวอะครับ แบบนี้ใครไหวอะครับผมไม่มีใครไหวกับผมเลยทักคน ดีผมมาเหนือเขาจะเหลืออะไร เอ้ยเอ้ย โอ้ ใจเย็นก่อนพี่ชาย ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนเด้อ เดี๋ยวพันยาก่อนนะแป๊บนึง ใจเย็นเย็นไว้ ใจเย็นเย็นไว้ หนีมันดีกว่าวะไอ้นี่แม่งโหด นะ เข้าข้างในมีคนไหมเนี่ย เอาทำอะไรกันน้องทำอะไรกันน้อง ทำอะไรกันน้อง ขออนุญาตชาร์จเลย ยิงไม่โดน สวยดาวหนึ่ง เอากินบังไฟไปกินเอาบังไฟไปกิน นี่ไงดาวอีก ขออนุญาตซ้ำ ขออนุญาตซ้ำอีก15 คิวแล้วว่ะทุกคน เอาจัดไอ้นนท์เอาจัดกับชุดอูฐเขาดูดิขี่อูฐไล่ยิง วัยรุ่นบ่อน้ำมัน <laughs> โอ้โหดูอูฐดิตัวเตี้ยจัดเลยแม่งขาสั้นจัดอูฐไม่ใช่แบบนี้นะอูฐต้องตัวสูงๆดิเว้ย มาจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับตอนนี้คนก็8คนนะครับ กับคิวเรา15 คิว มาดูกันว่าเกมนี้เราจะถึง20 คิวไหมเฮ้ยไอตัวตึงนี่ว่ะ นี่ไงตัวตึงเดินเปิดมาดิ ตัวตึงโดนเปิดเอ้ย <laughs> ตัวตึงโดนเปิดมาดิดาวไปดิ 6แล้ว ไหวป้าแบบนี้ไหวป้า ด้านหน้าดูเหมือนจะมีตัวนะครับทุกคน มีตัวเปล่าด้านหน้า นี่ไง17 คิว อุ้ยค้าง มีจังหวะช็อตค้างด้วยอุ้ยดาวไปดิ ดาวไปอีกหนึ่งนะครับ ออกมาดิ นี่ไงหัวแตกไปอีกหนึ่งนะครับ19 คิวแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยเอาจัดวัยรุ่นบ่อน้ำมันเราขี่อูฐ วัยรุ่นอบัง ขอฟาร์มก่อนดีกว่านะครับทุกคน ของเยอะเชียว ไปเราลุยกันต่อนะครับทุกคน ตอนนี้คนก็ดาวไปอีกดีซ้ำก่อนได้ไหม ดาวไปอีกดี มีคนลงมาเรื่อยเมื่อกี้ ซ้ำไม่ได้วะ20 คิวละ จะที่หนึ่งไหมเนี่ยผมต้องรีบไปซ้ำนะครับเหมือนเขาจะชุบเพื่อนหรือเปล่าวะ ไม่เหมือนหรอกชุบแน่เลยอ่ะจังหวะนี้ดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหแม่งไปล็อกตัวหลังได้ไงเนี่ยไอ้นี่ยิงผมฟรีเลยทุกคน โอ้โหดับฝันจัดว่าจะเอาที่หนึ่งซะหน่อย สาได้ตั้ง20 คิวทุกคน ดูดิบวกเท่าไหร่วะ บวก39นะครับยิงไปเท่าไหร่อ่ะ ยิงไป20 คิวโอ้โหไม่ได้ที่หนึ่งเสียใจว่ะ